ถ้าเห็นพยาบาลคนนี้อยู่ข้างเตียง เธออาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ แต่เธออาจจะอยากให้คุณไปอยู่ด้วยก็ได้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีพยาบาลชื่ออูลาเลีย ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลโฮเรส ใจกลางเมืองเม็กซิโก เธอเป็นคนเป๊ะจัด เครื่องแบบจะต้องขาวสะอาด รีดเรียบ ไม่มีรอยยับสักเส้น คนไข้ทุกคนล้วนรักเธอ เพื่อนร่วมงานชื่นชม จนได้ฉายาว่า la planchada หรือ นางพยาบาลชุดเนียบ เพราะคำว่า la planchada ในภาษาสเปนหมายถึงเสื้อผ้าที่รีดจนเนียบ คนไข้หลายคนชื่นชม และบางคนถึงกับดีใจจนออกนอกหน้าที่ได้เธอเป็นผู้ดูแล วันหนึ่ง เธอตกหลุมรักหมอหนุ่มรูปหล่อ ทั้งสองได้มั่นหมายกันและวางแผนจะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ดูทั้งสองคนจะมีความสุขดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขามาบอกเธอว่าเขามีงานสัมมนาใหญ่จะต้องไปหลายวัน และเขาจะรีบกลับมา และความจริงที่แสนโหดร้ายก็ถูกเปิดเผยขึ้น มีเพื่อนของหมอมาชวนคุยแล้วก็หลุดปากออกมาว่า หมอได้ไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแล้ว อุลาเลียหัวใจสลาย เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะถูกหมอหักหลัง เธอเริ่มมีอาการเครียด เหม่อลอย และบางทีก็ฟุ้งซ่านจนเห็นได้ชัด บางคราวเธอละเลยหน้าที่ เธอลืมให้ยาคนไข้ และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คนไข้เสียชีวิตกลางดึก เพราะเธอไม่ได้เข้ามาดูแล เรื่องนี้ทำให้เธอเครียดจัดจนถึงกับล้มป่วย และแล้วเช้าวันหนึ่งก็มีคนพบว่า เธอนอนเสียชีวิตในที่ทำงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอเสียชีวิตยังไง บางคนบอกว่าเธอป่วยตาย บางคนก็ลือว่าเธอจบชีวิตตัวเองในห้องฉีดยา แต่หลังจากนั้นนะสิ มีคนเห็นนางพยาบาลในชุดรีดเรียบเนียบเดินเงียบๆไปตามทางเดิน หรือไม่ก็ปรากฏตัวในห้องฉุกเฉิน เธอไม่ได้จะไปหลอกใคร เธอแค่ปรากฏตัวในเวลาที่พยาบาลตัวจริงไม่ได้มาดูแล เพราะมีคนไข้บางคนบอกว่า เมื่อคืนนี้มีพยาบาลหน้าสวย ใส่ชุดขาวมาจับมือเขาเบาๆ และเช้าวันต่อมา อาการของคนไข้ก็ดีขึ้นจนสามารถย้ายไปอยู่ห้องที่อาการเบากว่านี้ได้ หลายคนเชื่อว่า เธอมาปรากฏตัวในลักษณะนี้ ต้องเป็นเพราะว่าเธอรู้สึกผิดที่ทำหน้าที่นางพยาบาลได้บกพร่องในขณะที่เธอยังมีชีวิต เธอจึงผูกพันและต้องการที่จะทำงานชดเชยความผิดที่ผ่านมา แต่บางคนถ้าเห็นเธอยืนข้างๆ ก็แอบกลัวว่าเธออาจจะไม่ได้มารักษา แต่กำลังจะมาเอาเขาไปอยู่ด้วย คราวหน้า ถ้าคุณเห็นนางพยาบาลชุดเนี้ยบอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะเธออาจจะไม่ได้มาจากโลกนี้ก็ได้ La planchada พยาบาลชุดเนี้ยบ ตำนานเรื่องจริงจากเม็กซิโก